กัลยานมิตรของพระองค์เองอานนท์พิขุผู้ชื่อว่ามีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนดีย่อมเจริญทำให้มากซึ่งอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดโดยอาการอย่างไรเล่าอานนท์พิขุนี้ย่อมเจริญทำให้มากซึ่งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันน้อมไปเพื่อการสลัดลงอานอนท์อย่างนี้แลชื่อว่าภิกขุผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนดีย่อมเจริญทำให้มากซึ่งอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดอานอนท์ ข้อนั้นเธอพึงทราบด้วยปริยายอันนี้เถิดว่าพรหมรรจันนี้ทั้งหมดนั้นเทียวได้แก่ความเป็นผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนดีดังนี้อานนท์จริงทีเดียวสัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาได้อาศัยกัลยานามิตรของเราแล้วย่อมหลุดพ้นจากการเกิดสัตว์ทั้งหลายผู้มีความแก่ชรา ความเจ็บป่วยความตายความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจและความขับแค้นใจเป็นธรรมดาครั้นได้อาศัยกัลยานมิตรของเราแล้วย่อมหลุดพ้นจากความแก่ชราความเจ็บป่วยความตายความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจและความขับแค้นใจอานนท์ ข้อนั้นเธอพึงทราบด้วยปริยายอันนี้เธอคือว่าพรหมจรรย์น,นี้ทั้งหมดนั้นเทียวได้แก่ความเป็นผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนดีดังนี้